ปัจจุบันประชาชนสนใจดูแลรักษาสุขภาพทั้งกายและจิตใจกันมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องผิวพรรณและความสวยงาม ผิวพรรณที่ดีจะเสริมบุคลิกภาพ เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง ทำให้เกิดความสุขด้านจิตใจ การทำเลเซอร์ผิวหนังเป็นทางเลือกหนึ่งที่ได้รับความสนใจมาก เรียกว่า PICOSecond Laser หรือ Pico Laser Pico Laser เป็นนวัตกรรมที่พัฒนาและได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาประเทศเกาหลีใต้ สหรัฐอเมริกา และไทย การรักษาด้วย Pico Laser แต่ละครั้งนั้น จะมีการใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที โดยไม่รวมขั้นตอนการทายาชาครับ ดังนั้นระยะเวลารวมในการเข้ารับบริการอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีต่อครั้ง และมักติดตามการรักษาทุกๆ สาม เดือนข้อดีของพิโคคือใช้ช่วงการยิงรังสีที่สั้น ทำให้ความเจ็บปวดในการรับการรักษาน้อย พิโคมักใช้ในการลบรอยสัก ต่อมาจึงพัฒนามาเป็นการใช้เพื่อความสวยงาม แต่ยังคงหลักการของการลดเม็ดสีบริเวณผิวหนัง คือช่วยลดจุดด่างดำ นอกจากนั้นแสงเลเซอร์จากพิโคสามารถกระตุ้นคอลลาเจน ส่งเสริมการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ เป็นผลทำให้หลุมสิวตื้นขึ้น เนื่องจากค่าพลังงานของพิโคเลเซอร์นั้น สามารถช่วยกำจัดเม็ดสีเมลานินในผิว และช่วยกระตุ้นคอลลาเจนในผิวได้ และมีผลข้างเคียงน้อยครับ แม้ว่าพิโคจะมีประโยชน์มากมายหลายประการ แต่ก็มีข้อควรระวังเกี่ยวกับการใช้พิโคเลเซอร์ โดยกลุ่มคนที่ไม่เหมาะกับการรักษาด้วยลำแสงเลเซอร์ได้แก่ สตรีที่อยู่ในระหว่างการตั้งครรภ์หรือการให้นมบุตร ผู้ที่มีประวัติเป็นมะเร็งเนื้องอก ผู้ที่รับประทานยาที่ทำให้ผิวมีความไวต่อแสง เช่น ยากลุ่มวิตามิน เอ ผู้ที่รับประทานยากลุ่มที่มีส่วนช่วยในการยับยั้งการแข็งตัวของเลือด ผู้ที่มีประวัติภูมิคุ้มกันผิดปกติ หรือมีปัญหาภูมิคุ้มกันบกพร่อง ผู้ที่มีปัญหาแผล ผื่น ผิวแห้ง ลอกเป็นขุย ในจุดที่จะทำการยิงเลเซอร์ ผู้ที่มีปัญหาผิวไวต่อแสง หรือมีการสัมผัสแสงแดดมาไม่นาน เช่น การอาบแดด หรือมีผิวไหม้จากแดด การดูแลตนเองหลังการรับบริการควรระมัดระวังเป็นพิเศษดังนี้ครับ งดการล้างหน้าและทาครีมบำรุงเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังรับบริการ เพื่อป้องกันการติดเชื้อบริเวณที่ยิงเลเซอร์ ข้อนี้ถือเป็นข้อปฏิบัติที่สำคัญมากที่สุดนะครับ เมื่อครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว จึงสามารถล้างทำความสะอาดหน้าได้ ในช่วงแรกควรใช้ครีมบำรุงที่มีส่วนช่วยในการปรับผิวให้ชุ่มชื้น ควรเป็นครีมที่มีความอ่อนโยนต่อผิว ไม่มีส่วนผสมของสารให้ความกระจ่างใส ควรงดการเจอแสงแดดและความร้อนเป็นเวลา สอง สัปดาห์ เนื่องจากเป็นช่วงที่ผิวบอบบาง ทำให้เกิดปัญหาฝ้า กระ และรอยดำได้ง่าย หากมีแผลสะเก็ดหรือมีอาการคันผิว งดการแกะเกา ควรปล่อยให้สะเก็ดแห้ง ทิ้งไว้ให้หลุดร่วงออกไปเองครับ ควรงดแต่งหน้าเป็นเวลา สามถึงห้า วัน หรือรอจนสะเก็ดแผลหลุดก่อน จึงแต่งหน้าได้ตามปกติ พิโคเลเซอร์ถือได้ว่าเป็นเทคโนโลยีล่าสุดของการใช้ลำแสงเลเซอร์ในการรักษา ดูแลและฟื้นฟู ระบบผิวหนัง ตามข้อกำหนดของการรักษา อย่างไรก็ดี การใช้ลำแสงเลเซอร์ทางการแพทย์นั้น จำเป็นต้องทำโดยผู้เชี่ยวชาญ ผ่านการอบรมเฉพาะด้าน เนื่องจากในบางบริเวณของผิว แพทย์อาจมีการปรับเพิ่มหรือลดค่าพลังงาน หรือเปลี่ยนหัวยิง เพื่อเลือกปริมาณลำแสงให้เหมาะสมในแต่ละบุคคลผลข้างเคียงหลังจากทำนั้นก็อาจเกิดขึ้นได้ในคนไข้บางราย ซึ่งมักพบได้เป็นส่วนน้อยครับ ได้แก่อาการคัน เจ็บแสบผิวในจุดที่ยิงเลเซอร์ ซึ่งอาการดังกล่าวจะหายไปเอง แต่หากมีอาการรุนแรง เช่นแผลผุพอง ติดเชื้ออักเสบ เป็นหนอง เกิดแผลเป็น ปัญหาเม็ดสีมีความเข้มขึ้น หรือจางลงกว่าปกติ ควรรีบมาพบแพทย์ผู้ทำการรักษาทันทีนะครับ